สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่ฟินแลนด์พรีเมียร์ลีกโดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง เอชเจเค เฮลซิงกิเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างยาลุคู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโบ๊ทอารีนา
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 5 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 11 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้าน เอชเจเค เฮลซิงกิเพิ่งจะโดน KuPS ถล่มมาแบบหมดสภาพ 0-3 แต่ข่าวดีคือไม่มีใครเจ็บเพิ่มหรือโดนแบนเพิ่มเติม เกมนี้เลยสามารถจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้เหมือนเดิม คีย์แมนยังอยู่ครบทั้งอเล็กซานเดอร์ริงกับปารีเมนตูที่จะคุมเกมแดนกลาง และแน่นอนว่าตัวทีเด็ดอย่างเตมูปุกี้ก็ยังยืนล่าตะข่ายเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนยาโลกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 15 ประตูเสีย 2 ประตู วันนี้ทางด้านยาโลทีมเยือนก็ถือว่าสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์ ไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครติดโทษแบน แต่ก็น่าจะมีการปรับบางตำแหน่งจากเกมที่แพ้ KTP 2-3 เล็กน้อย โดยคู่หน้าเกมนี้ยังคงให้ฟิลิปวาเลนซิสกับเคอร์ฟาวล่าซิสโซโกทำหน้าที่ล่าตะข่าย ส่วนตรงกลางมีเซอร์กีเอเลเมนโกกับไมเคิลโอกุงบาโรคอยคุมเกม ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้าน เอชเจเค เฮลซิงกิชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 12 ประตูเสีย 2 ประตู แม้เกมล่าสุดเฮลซิงกิจะโดน KuPS ไล่ถล่มยับ แต่มาดูเฉพาะผลงานในบ้าน ต้องบอกว่าจัดจ้านใช้ได้เลยครับ ชนะ 3 จาก 4 เกมหลัง ยิงรวม 14 ลูกเสียแค่ 5 ส่วนทั้งฝั่งยาโลผลงานนอกบ้านช่วงหลังบอกเลยว่าแผ่วชัดๆ แพ้ถึง 2 จาก 3 เกมหลัง เสียไปถึง 6 ประตู ที่สำคัญคือบุกมาเยือนสนามนี้ 3 ครั้งหลังสุด แพ้รวดยิงไม่ได้เลย และโดนไปถึง 8 เม็ด มองจากสถิติและทรงบอลเฮลซิงกิมีลุ้นยิงขาดอีกเกม เปอร์เซ็นต์ที่ SJK เฮลซิงกิจะชนะอยู่ที่ 70%เปอร์เซ็นต์ที่ยาโลจะชนะอยู่ที่ 10%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า SJK เฮลซิงกิเปิดบ้านชนะยาโลไปด้วยประตู 3 ประตูต่อ 0 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการฟินแลนด์พรีเมียร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่าง วีพีเอส วาซ่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฮาก้า คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเลมองซอฟสตาดิโอน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้าน วีพีเอส วาซ่าความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 7 ประตู วันนี้ทางด้าน วีพีเอส วาซ่าสภาพทีมวันนี้ถือว่าพร้อมสุดๆ ไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือโดนแบนเพิ่มเติมจากเกมก่อนเลย การจัดตัวไม่น่ามีอะไรพลิกโผ ใช้ชุดเดิมยกเซต โดยตัวคีย์หลักก็ยังเป็นไมอิซาฟอลที่จะลงมาทำเกมตรงกลางสนาม พร้อมกับ 2 ตัวรุกอย่างนิโคลัสเฟอรูอุชาโต กับออลี่ยาโคเนนที่จะยืนหาช่องยิงด้านหน้าเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฮาก้ากันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 10 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 2 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 11 ประตู วันนี้ทางด้านฮาก้าแม้ไม่มีนักเตะเจ็บเพิ่ม แต่ต้องเสียนิโคลัส จานีนีดันตัส แนวรับตัวหลักไปเพราะติดโทษแบนทำให้แนวรับมีปัญหาแน่นอน ส่วนตัวรุกเกมนี้น่าจะใช้ชองปีแอร์ดาซินวา ลูคัสฟันเกาและดิยาปาปิดวิลเลียมส์คอยประสานงานอยู่ตรงกลางสนาม สนับสนุนหน้าเป้าอย่างกัลเล่มูนตาเนน ที่เป็นความหวังในแดนหน้า ทัศนะของคู่นี้ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้าน วีพีเอส วาซ่าชนะ 3 นัด เสมอ 0 นัด แพ้ 2 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 7 ประตู วีพีเอส วาซ่ากลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งหลังจากออกไปแพ้ AC โอลู 1-2 นัดที่แล้ว ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสดีที่พวกเขาจะเรียกฟอร์มกลับมา เพราะเจอกับฮาก้าที่กำลังเสียศูนย์ หลังแพ้รวดรวมถึงนัดสุดท้ายที่โดนเฮลซิงกิกดไป 3-1 สภาพทีมตอนนี้ไม่มั่นใจเลย อีกทั้งยังขาดกองหลังตัวหลักแบบนี้ บอกเลยว่าเกมรับมีโหว่แน่ๆ แม้ว่าทั้งสองทีมฟอร์มจะไม่ดีเท่าไหร่ แต่ภาพรวมยังให้น้ำหนักไปที่เจ้าบ้าน วีพีเอส วาซ่าที่น่าจะกู้หน้าเก็บ 3 แต้มได้แบบเฉือนๆ เปอร์เซ็นต์ที่ วีพีเอส วาซ่าจะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่ฮาก้าจะชนะอยู่ที่ 20%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า วีพีเอส วาซ่าเปิดบ้านชนะฮาก้าไปด้วยประตู 2 ประตูต่อ 1 แล้วมาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการฟินแลนด์พรีเมียร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างอินเตอร์ตูคู่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างมาเรียแฮม คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเวลิตัสสตาดิโอน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านอินเตอร์ตูคู่ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 1 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 10 ประตูเสีย 3 ประตู วันนี้ทางด้านอินเตอร์ตูคุ ความพร้อมของทีมถือว่าอยู่ในระดับดีเลยครับ ไม่มีใครเจ็บ ไม่มีใครติดโทษแบนทำให้จัดทัพชุดเก่งลงสนามได้เต็มสูบ ตัวหลักอย่างแอ็กเซลคัวเม่ยังเป็นคนคุมจังหวะในแดนกลางเหมือนเดิม ส่วนแนวรุกก็จะใช้บริการของอังตวนเอ็กแซมบ้าคัวเม่โบตูและดิมิตี้เล็กโบในการไล่ล่าประตู ซึ่งทั้ง 3 คนก็ถือว่าเล่นกันรู้ใจพอสมควรเลยทีเดียว มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนมารีนฮามกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่อันดับ 8 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัด แพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 15 ประตู วันนี้ทางด้านมาเลฮามมีปัญหาเล็กน้อยในแนวรับ เพราะจะไม่มีแพทริกไลตาเนินที่ยังไม่หายเจ็บ ส่วนตัวอื่นพร้อมลงบู๊กันครบเหมือนเดิม โดยแดนกลางจะให้นีโลคูชาซาโลเป็นคนคุมเกม ส่วนแนวรุกจะมี 3 ประสานฮูโกกาโดโซ อันโตนีฮัตตูเนน และเจเดนรีดที่จะเป็นตัวทำเกมและตัวจบสกอร์ให้กับทีม ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านอินเตอร์ตูคู่ชนะ 3 นัด เสมอ 1 นัด แพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 9 ประตูเสีย 5 ประตู มาดูฟอร์มโดยรวมของอินเตอร์ตูคู่ต้องบอกว่าหลังๆ เริ่มหลุดเสมอบ่อยขึ้น โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่ไปเจ๊ากับกานิสทานเฮลซิงกิ 2-2 แต่ถ้ากลับมาเล่นในบ้านยังมีอะไรให้หวังครับ เกมเหย้านัดล่าสุดก็เพิ่งจะยิง KTP กอตก้าไปแบบยับยับ 5-0 ขณะที่ฝั่งมาเลฮามเกมรับยังรั่วเหมือนเดิม นัดล่าสุดก็แพ้ยับไปให้กับ SJK ไซนายน 1-4 ซึ่งถ้าเทียบกันเรื่องฟอร์มและความมั่นใจบอกเลยว่าอินเตอร์ตูคุข่มชัดเจนครับ แต่ดูแล้วเกมนี้น่าจะมีลุ้นยิงขาดได้อยู่ดี เปอร์เซ็นต์ที่อินเตอร์ตูคุจะชนะอยู่ที่ 65% เปอร์เซ็นต์ที่มาเลฮัมจะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าอินเตอร์ตูคู่เปิดบ้านชนะมาเลฮัมไปด้วยประตู 3 ประตูต่อ 1
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ